Bring that ass back like a boom, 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 boom.
รับเติม ruby ราคาถูก แพ็คเติมได้ทันทีไม่ต้องรอนะฮะ เฉพาะระบบ Android เท่านั้นนะครับผม แล้วก็มีระบบเติมเครดิตไลน์นะครับผมระบบนี้ต้องจองคิวก่อนนะครับผมเพราะต้องใช้เวลาในการเติมนะครับผมเครดิตไลน์สามารถซื้อ ruby แล้วก็ซื้อไอเทมต่างๆในเกมไลน์ได้ทุกเกมนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อสติกเกอร์ได้เลยนะครับผมสติกเกอร์ไลน์ต่างๆนะฮะก็ยังไงก็อย่าลืมทักเพจ LUNGYUT Channel นะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channel นะครับผม โอเคครับผมวันนี้นะครับผมเรามาประจำการอยู่ที่ ไอ ดี หลักนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมเราจะมารีวิวนะครับผมตัวละครที่มีชื่อว่า ไททันจู่โจมเอเลนนะครับผมหรือจะเรียกสั้นๆก็ได้ว่า เอเลนนะครับผมก็วันนี้เราจะมารีวิวนะครับผมในร่างที่แบบว่าสุดนะครับผมเกียร์ก็ใส่สุดเลยครับผมคือเป็นร่าง Hyper Master นะครับผมหรือจะเรียกย่างทุยจะเรียกอีกร่างหนึ่งว่ามันเป็นร่าง max แล้วนะครับผมคือเลเวลมันตันแล้วอะครับผมอ่าก็ก่อนอื่นนะครับผมผมขอพาเพื่อนๆน้องๆท่านผู้ชมทุกคนนะฮะไปดูครับผม ผมจะคลิกตรงป้อมตรงนี้นะครับ โอ้ my god ผมหลุดไปอันดับที่หนึ่งที่หนึ่งร้อยสิบนะผมในลีกตำนานหรือที่เขาเรียกกันว่าลีกสูงสุดลีกดูดเงินนะครับผมเพราะว่ามันใช้เพชรในการลีนะครับผมโอ้โหครับผมตอนนี้ก็มาอยู่ที่ Master หนึ่งนะครับผมพร้อมกับมาเจอเอ่ออันดับหนึ่งของ Master หนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็น ป้ายแดงที่เรียกว่า สุดจริงๆนะครับผม โอ้ my god โอเคครับผมแต่ว่าผมขอไปรีวิวเจ้าเอลินนะฮะแล้วค่อยมาสะสางบัญชีกับ พี วี พี ที่ได้ล่วงหล่นลงมานะครับผมเพราะว่าเนื่องจากวันเสาร์นะครับผมไปเล่นศึกดวลวันพันแมนเยอะจนเกินไปนะครับ ก็เลยทำให้ตกลงมานะครับผมโอ้โห ขอสัญญาว่าต่อไปนี้จะไม่ลืมแล้วครับผมโอเค มาเลยครับผมเดี๋ยวเราไปดูเจ้าเอเลนนะฮะเอเลนนะครับผมเป็น Ranger สายพลังธาตุไม้นะครับผมเป็น Ranger ที่แบบว่า skill เนี่ย ดีนะครับผมคือ skill ป่วนครับผมป่วนสุดๆเลยนะครับผมก็พลังโจมตีของมันเนี่ยครับผมมาที่ ห้าแสนห้าหมื่น นะคือของเดิมของมันนะฮะโจมตีโจมตีกาย ห้าแสนห้าหมื่น นะครับผมพลังชีวิตมาหกล้านสองนะฮะ อ่าเป็น Ranger ความเร็วเคลื่อนที่หนึ่งร้อยห้าความเร็วในการโจมตีหนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับผมระยะโจมตีเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบคือเป็น Ranger สายแท้งยืนใกล้นะครับผมอ่าสายแท้งยืนใกล้นะจำไว้ดีๆนะสายแท้งยืนใกล้ ใกล้คือยืนจุดห้าสิบนะคือยืนชนได้เลยนะครับผมคือ ถ้าเกิดพอจะมี ruby แล้วมันเพิ่มโอกาสที่จะได้รับเอเลนเนี่ยก็สมควรค่าที่จะไปเปิดหานะครับผมผมบอกเลยว่า Ranger รอบนี้นี่คือต้องเก็บ เก็บเจ้าเอเลนมาอยู่ใน ไอ ดี ให้ได้นะครับผมผมขอบอกน้องๆท่านผู้ชมทุกคนไว้เลยนะครับผมก็ อัตราความแม่นยำของทักษะนี่คือมามาผมว่ามันมาแปลกเพราะมันมีมาให้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะสำหรับ Ranger สายพลังนะครับผมก็ ค่า ทุยค่าแร่ธาตุในร่าง hyper อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบ นะครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับผมเราไปดู skill หนึ่งฮะ skill หนึ่งของมันเนี่ยบอกว่ามอบหัวใจให้หน้าที่นะครับผม เป็น skill หนึ่งคือเป็น skill buff ครับผมเป็น skill ที่ออกมาแล้วก็ buff หน้าป้อมเลยนะฮะ สร้าง barrier ในพื้นที่นะครับผมสามวินาทีแล้วก็เพิ่มพลังชีวิตนะฮะ ให้กับพรรคพวกเลยนะครับผมเพิ่มพลังชีวิตให้กับพรรคพวก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ skill หนึ่งเนี่ยครับผมผมอยากจะบอกว่ามันกว้างแค่ สองร้อยเจ็ดสิบ จุดเท่านั้นนะครับผม สองร้อยเจ็ดสิบ จุดเท่านั้นนะฮะ cooldown สิบวินะแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็น buff หน้าป้อมนี่คือว่าคือแบบว่า cooldown สิบวินี่ไม่มีผลเลยเพราะว่ายังไงมันออกมามันก็ buff แล้วนะครับผม buff เลยนะครับผมซึ่งเป็นอ่า อะไรที่ดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับ skill หนึ่งกว้าง สองร้อยเจ็ดสิบ จุดนะฮะส่วน skill สองนะครับผมจะกำจัดให้สิ้นซากนะฮะ skill สองนี่นะผมมันจะแปลงร่างเป็นไททันออกมาครับผมหรือเรียกว่าไททันหรือจะเรียกว่าไททันหรือจะเรียกว่าไททันก็ได้นะครับผมเออไม่เป็นไรครับผมเราจะเรียกยังไงมันก็เรื่องของเราใช่ไหมครับผมอืมแต่ว่ามันจะผิดจะถูกก็อีกเรื่องหนึ่งนี่ครับผมท่านผู้ชมครับอ่าแล้วก็มันจะสร้างผลลัพธ์ด้านลบให้กับศัตรูนะครับผมยกเลิกอมตะของศัตรูนะมันจะ มันจะมันจะยกเลิกครับผมคือมันจะยกเลิกอมตะนะพวก buff อมตะมันจะยกเลิกให้หมดเลยนะฮะแล้วก็มันจะสร้างความเสียหายสามสิบเท่านะคือเป็น damage สามสิบเท่านะครับผมเออแล้วก็มี skill stun สามวิค่อนข้างดีอีกแล้วครับผม skill stun นะฮะแต่ skill stun ที่ว่าดีแล้วนะครับผมก็ยังไม่สู้ skill นี้ครับผมสลับตำแหน่งของศัตรูนะครับผมคือ ไม่ได้อวยนะ ผมมองว่ารอบนี้คือ Ranger ตัวป่วนเจ้าเอเลนนี่คือดีที่สุดแล้วนะครับผมสำหรับสายปั่นป่วนนะ คือเรียกได้ว่าจะมาแทนเจ้าโกดอทเลยก็ว่าได้ หรือจะเรียกว่ามาแทนเจ้าซันกิฟเลยก็ว่าได้สมัยก่อนนะฮะซันกิฟนี่คือเกรียนจัดๆเลยนะครับผมก็น่าจะพอแทนกันได้หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยนะครับผมส่วน skill สองนะฮะมันเป็น skill ที่แบบว่ากว้างแค่กระน้อยเดียวกระจิตเดียวนะครับผมก็คือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย จุดเองครับผมความกว้างของมันนะแต่คือพิเศษคือมัน cooldown เพียงแค่ หก วินาทีนะครับผมเฮ้ยคือมันดีจัดๆเลยนะครับผมสำหรับเจ้าเอเลนนะนี่ครับผม skill ที่เพิ่มเข้ามาใหม่คือ skill ความสามารถ hyper นะครับผมต้องใช้สำหรับตัวที่เป็น hyper เท่านั้นนะครับผมก็หาก Ranger เข้าข่ายพ่ายแพ้จะพลีชีพสุ่มปราบศัตรู ปราบศัตรูหนึ่งตัวเลยนะครับผมโดยจะแสดงผลตามอัตราที่กำหนดในโหมด พี วี พี นะครับผมอ่าและ Guild War ด้วยนะอีกทั้งจะแสดงผลอัตราอ่า อัตราต่ำในการต่อสู้อื่นแต่จะใช้ความสามารถนี้กับบอสและผู้พิทักษ์ไม่ได้นะจะใช้กับบอสกับผู้พิทักษ์ไม่ได้นะครับผมอ่าก็น่าจะได้เฉพาะ พี วี พี กับ Guild War นะครับผมสำหรับความสามารถนี้นะครับผมของเจ้าเอเรนนะฮะก็ค่อนข้างเกรียนกันเลยทีเดียวนะครับผมส่วนอ่า buff กลุ่มก็เหมือนเดิมครับผมเพิ่มพลังโจมตีในการต่อสู้นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไป พี วี พี กันเลยนะครับผมมา โอ้โหเจอเจอคนไทยอีกแล้ว โอเคครับผมวันนี้คือค่อนข้างครบเครื่องเลยนะครับผมมีทุกตัว อขอใช้ทีมหนึ่งนะเขามีตัวบินด้วยนะครับผมเมื่อกี้นี่ผมเห็นว่าเขามีตัวบินด้วยหรือเปล่านะครับผมมีตัวบินด้วยจริงๆนะครับผมแล้วก็เป็น คนนี้เขาน่าจะอยู่ตำนานเก่าเลยครับผมตำนานเก่าแก่เลยนะฮะ เจอของแข็งตั้งแต่เริ่มแรกเลยเดียวนะฮะ โอเคโอเคเอเลนอยู่เอเลนอยู่ครับผมเดี๋ยวมาดูก่อน โอเคเอเลนอยู่นะเพราะฉะนั้นเรามาเอาเอเลนลงทีมดูกันผมว่ามันจะสร้างไททัน ออกมาเยอะขนาดไหนแล้วก็มันจะเป็นป่วนได้ดีขนาดไหนไปดูกันเลยครับผม มาครับผมขอเอเลนออกมาเอเลนมา buff อมตะให้เพื่อนเลยนะโอ้โหออกมาปุ๊บคือ buff อมตะเลยนะครับผมออกมาปุ๊บคือ buff ธรรมทุย buff อมตะเลยนะเรายังไม่เห็นไททันนะไททันอยู่ไหนฮะไททันนี่ครับผมไททันวิ่งมาถึงนี่เลยครับโอ้โห อะไรฮะจังหวะนี้เฮ้ยมันโหดจัดๆเลยครับผมโอ้ยดูดูครับผมไททันอยู่ไหนไททันโอ้โหดูดูครับดูครับอืม โหจังหวะนี้คือแช่ครับแช่มาไททันไททัน ไททันจ๋าไททันเดี๋ยวผมขอปล่อยออกมาเยอะๆหน่อยแล้วกันนะฮะตอนนี้คือแบบ คือแบบคือแบบคือแบบอือหืออือหือเห็นไททันไหมฮะโอ้โหนี่ครับผม buff อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมอื จุดยืนจุดห้าสิบนะครับผมคือยืนใกล้มากๆเลยทีเดียวนะฮะตอนนี้เราอยู่หน้าป้อมของเรานะโอ้โหไหวไหมครับผมจังหวะนี้ไม่ไหวนะไหวไหมไหวอยู่ครับโอ้โหแต่เมริโอดัสเขาเนี่ยคือแบบยืนอยู่หน้าบ้านยืนอยู่หน้าบ้าน LUNGYUT เลยนะฮะน้องๆครับผมโอ้โหดูครับผมมันยืนทำอะไรหน้าบ้านเยอะแยะฮะโอ้โหเมริโอดัสอะไรครับยังไงครับยังไงครับโอ้โหครับแต่ก็ยังไม่กระนามือของเจ้าเอเลนนะครับนี่ครับเอเลนมันข้ามมาถึงนี่เลยฮะโอ้โห เผลอแป๊บเดียวโอ้โหออก skill ปุ๊บข้ามปั๊บเลยนะครับผมสำหรับเจ้าเอเลนนะฮะโอ้โหดูครับผม โอ้โหเอเลนมาอยู่หน้าป้อมแล้วฮะแป๊บเดียวเองครับผมโอ้โหอะไรกันเนี่ยนี่มันอะไรกันครับเนี่ยครับโอ้โห โหดเกิน โอเคครับเห็นไหมครับผมพอเสร็จแล้วมันก็จะลงมาที่มาร์สามนะลงมาที่มาร์สามมันอาจจะไม่สุดนะมันอาจจะลงไปที่เพชรเลยก็ได้นะเออ มาทีนี้เราก็มาขึ้นไปมาร์สองนะ เอาละครับผมก็เดี๋ยวอืมอันนี้เขามีเอเลนด้วยนะฮะทีนี้นะครับผมเขามีเอเลนใช่ไหมผมก็จะใช้งานของเจ้าตัว อ่าเดี๋ยวผมขอถอดตัวนี้ออกไปก่อนนะฮะตัวนี้ผมใส่ไว้ในทีมคือแบบ ยืนหล่อๆเท่ๆเก๋ๆสไลเดอร์นะฮะมาครับผมมา มามา อ่าขอ Ranger นี่ครับผมเป็นเจ้าคิงนะกลับสู่ทีมอีกหนึ่งครั้งนะแล้วก็ ตอนแรกผมไม่ได้ใช้อลิสติกินะครับผมเดี๋ยวผมก็คงจะต้องอ่าขอปรับทีมอีกนิดนึงนี่ครับผมปรับทีมเพื่อความ แจ่มโบรนะครับก็จะใช้เป็นซัลลี่แล้วกันนะฮะเป็นซัลลี่นะฮะซัลลี่เด็กอนุบาลนะครับผมโอเคครับผมมาฮะจังหวะนี้เรามาดูกันเลยครับผมว่า เกมเล่นเองของเราในเกมที่สองเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างครับผมแล้วก็เจ้าเอเลนเนี่ยจะแบกทีมได้หรือเปล่าแล้วก็ skill ของมันเนี่ยจะปั่นป่วนโกงความตายโกงฝั่งตรงข้ามขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะผมว่ามันค่อนข้างโกงนะถ้ามาเล่นคู่กับคิงเนี่ยเอ่อสร้าง สร้างต้นไม้ยักษ์นะครับผมแล้วก็สลับไปฮะ มาครับผมก็เป็น Ranger สายป่วนเยอะแยะเลยนะครับผมสำหรับ ไอ ดี หลักนะก็มีหลายตัวเลยนะฮะเจม เจมมืดนะครับผมดูครับผมดูดิครับผมดูดูเมริโอดัสนะฮะดูเมริโอดัสเผลอแป๊บเดียววิ่งมาถึงกลาง map แล้วนะฮะแต่ก็เอเลียนนี่แทบจะไม่ได้ออกอ่า skill อะไรเลยนะฮะคือแบบศักยภาพของทีมโดยรวมนี่มันดีอยู่แล้วนะครับดูเจ้าเอเลนนะฮะเผลอแป๊บเดียวสลับมาพร้อมกับอ่า สลับมาพร้อมกับเจ้าเมริโอดัสเลยนะเมเมริโอดัสก็วิ่งตามมาเลยนะครับผมโอ้โหเรียบร้อยฮะชนะไปอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับเกม พี วี พี ในลีกขนาดนี้ผมมองว่ามันยัง มันยังหมูมากเลยนะครับผมผมอยากเจอที่มันเก่งๆหน่อยครับ มาครับผมก็ คนไทยหรือเปล่าครับไม่นานโอ้โหน่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมในกิลด์หรือเปล่าเนี่ยนานานาโอ ผมอยากรู้นะไม่น่าจะใช่นะเดี๋ยวก็รีได้เพราะว่ามันไม่ได้เสียเพชรอะไรนะครับผม กรกฎอ่ะเดี๋ยวขอแจกแต้มหน่อยครับผมรู้จักนะคนนี้ผมรู้จักนะครับผมไป แจกแต้มไปหนึ่งทีหนึ่งดอกนะฮะไปครับผมเอ่อ โอ้โหดาวินชีวิ่งอย่างเร็วเลยนะครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมอ่ะไปครับผมไปเกมต่อไปกันเลยนะฮะ มา ดูดิครับมาอยู่เพชรนะครับมาอยู่เพชรนะครับ โอเคครับผมมันถึงเวลาที่เราจะต้องขึ้นไปแล้วฮะ นี่แหละผลของการที่เราเนี่ยไปเล่นเกมอื่นนานจนเกินไปนะฮะเราเลย คือตอนแรกผมเล่นไว้ถึงประมาณอันดับที่ห้าสิบแล้วผมก็ปล่อยเลยนะปล่อยไปประมาณหนึ่งชั่วโมงเผลอแป๊บเดียวครับเออแอตตอมส่งข้อความมาบอกว่าเฮ้ยลุงตกแล้วโอเคครับผมตกก็ตกไม่เป็นไรนะถือว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยเขามีตัวบินนะครับผมจังหวะนี้โอ้โหไม่ไหวแล้วครับเอเลนของเราจะได้โชว์จะได้โชว์หรือเปล่าไม่รู้แต่เอเลนตอนนี้เดินออกมาหน้า map กลาง map แล้วนะฮะโอเคไม่เป็นไรครับพัดมาอย่างนั้นน่ะแหละ พัดมาผมขอพัดกลับนะเพราะว่าผมไม่ได้เอา ไอไอผมไม่ได้เอาตัวกันบินมาเลยนะครับผมโอ้โหโอ้โหเอเลนครับเอเลน เอเลนมาเนี่ยโอ้โหดูเอเลนนี่ค่อนข้างดีเลยนะผมมองว่าเนี่ยเผลอแป๊บเดียวนะมันจะเห็นจังหวะยื้อนะครับผมเราจะเห็นว่าเราจะต้องต้องดูเกมที่จังหวะยื้อนะเราจะเห็นว่าเราเนี่ยสามารถอ่าพลิกเกมกลับมาชนะได้โดยเพราะเอ่อเจ้าไททันที่สร้างออกมานะฮะแล้วก็สลับนะครับผมมาอยู่ตรงนี้นะครับผมเออ แต่ตอนนี้คือต้องต้องต้องเอาต้องเอาให้อยู่ก่อนโอเคโอเค โอเคอ๋อผมมีซัลลี่หิมะอยู่โอ้เรียบร้อยครับไททันไททันเดินแป๊บเดียวสลับมาถึงหน้าป้อมแล้วนะครับผมโอ้โห อือหือโอ้โห เรียบร้อยครับผมชนะไปอีกแล้วนะเดี๋ยวขอขึ้นมาร์ก่อนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวค่อยพอนะครับผมไป ตากิดีตากิอ่ะมาดิ มีตัวบินหรือเปล่าเมื่อกี้มีตัวบินหรือเปล่าฮะ ไม่มีนะผมค่อนข้างสูสีนะผมว่าผมว่าค่อนข้างสูสีไป เอเลนเนี่ยเอเลน มาครับเอเลนครับเอเลนฮะจังหวะนี้เอเลนฟื้อปั๊บนะป้อมวิ่งมาตรงนี้ครับตรงนี้เลยแล้วก็สร้างอ่า สร้างไททันออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ก็เหมือนออกมาแป๊บเดียวนะฟาดแล้วก็จะตายไปเลยนะฮะ อืมอืมอืมทากิทากิคือทากินี่มันชื่อขนมหรือเปล่าครับอืมดูครับไททันผมไปไหนฮะไททันผมไม่ออก skill เลยฮะโอ้โหเอเลนครับผมเอเลนโอ้โหเอเลนครับ โอ้โหเอเลนฮะจังหวะนี้เอเลนครับผม ไหนครับไททันโอ้โห ไททันไม่ออกครับตอนนี้เหมือนจะออก skill หนึ่ง buff อมตะรัวๆเลยนะครับผมสำหรับเจ้าเอเลนนะฮะ สลับป่ะมันยังไม่สลับมาเลยนะเฮ้ยเฮ้ยทำไมรอบนี้ไม่ออก skill เลยอะครับผมไททันของผมไททันของผมอื้อหือ อื้อหือ ไททันนี่ครับเริ่มออกแล้วเริ่มออกแล้วเริ่มมาโอ้โหครับเหมือนมันจะกักกักไม่ค่อยออก skill เท่าไหร่ด้วยนะฮะดูดีครับผมสลับมาถึงตรงนี้แล้วนะสลับมาถึงตรงนี้แล้วนะครับแต่ก็ ค่อนข้างค่อนข้างจะ สู้เมริโอดัสไม่ได้นะเมริโอดัสนี่ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับตอนนี้นะฮะโอ้โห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 ผมต้องสลับมาฝั่งนี้หน่อยแล้วเมื่อกี้ปล่อยฝั่งนู้นเยอะเกินไปนะครับโอ้โหครับผม นี่ครับผมเราได้เห็นจังหวะนะจังหวะที่เราจะพลิกเกมหรือเปล่านะเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมว่าเจ้าเอเลนเนี่ยจะพลิกเกมได้หรือเปล่านี่ครับผมเริ่มแล้วฮะเริ่มสลับนะจังหวะยูอยู่ที่จังหวะการยื้อเลยนะฮะนี่ครับผมนี่ครับผมจังหวะการยื้อของเราเนี่ยมันค่อนข้างแบบ คือแบบ เรียบร้อยนะกลับมาชนะได้นะครับหลังจากที่โดนดันเนี่ยผมผมว่ามีส่วนเกี่ยวกับเอ่อเมริโอดัสร่าง ultra ด้วยนะเพราะว่ามันออกตัวเร็วนะแล้วมันก็วิ่งเร็วไปยืนแทงให้ด้วยนะครับผมทำให้เอ่อเจ้าเอเลนเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ตัว damage ข้างหลังเนี่ยสามารถยิงยิงยิงได้แรงขึ้นแล้วก็ไปคือแบบยิงฟรีอีสปอร์ตอะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะแบบพวกเจสสิก้านี่ยืนยิงสบายๆเลยนะฮะก็เรียบร้อยกันไปนะฮะสำหรับเกมนี้ก็คุณดีทากินะครับผมก็พ่ายแพ้ให้กับ LUNGYUT ไปนะฮะโอเคครับผมไปกันต่อไปกันต่อนะฮะจังหวะนี้โอเคเจอ เหมือนเจ้าพวกนี้จะอยู่ในตำนานกันทั้งหมดเลยนะคือลงคือจะคือจะลงมาตามตบ LUNGYUT ใช่ไหมคือจะลงมาตามตบ LUNGYUT ใช่ไหมครับผมโอเคจัดไปครับผมมาฮะจังหวะนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผมมาไปไป go go ครับผมก็เดี๋ยวผมขอเป็นเกมสุดท้ายก็แล้วกันนะครับผมสำหรับเกมนี้เนี่ยเพราะว่ามันชักจะกินเวลาไปเยอะแล้วนะครับผม <laughs> โอเคครับผมเกมนี้เราจะปล่อยเอเลนเยอะๆนะครับผมเอเลนโอ้โหดูครับเมริโอดัสก็ยังโกงเช่นเคยนะครับผมอืม คือพลาดเลยนะถ้าเกิดใครไม่มีเมริโอดัสนะก็จะประมาณว่ารอบนี้ใครไม่มีเอเลนนะอนาคตเนี่ยข้างหน้ามันเก่งแน่นอนนะผมผมคาดเดาไว้นะคือเหมือนตัวเกมจะอวยให้มันเป็นตัวที่โกงนะครับผมอ่านี่ครับผมนี่ครับผมดูครับเฮ้ยแต่รอบนี้ skill ออกดีนะ skill ออกดีมากๆเลยนะครับผมสำหรับเจ้าเอเลนนะฮะออกมาออกมาดูครับลูกบอลสีทองทองนะฮะเป็นแบบ barrier สีนี่ออกมานี่ข้ามมาถึงนี้แล้วแป๊บเดียวนี่ดูดิคือจังหวะนี่จังอยู่ที่จังหวะเลยนะครับผมสำหรับเจ้าเอเลนดูครับผมแป๊บเดียวคือมันสลับสลับข้ามมามันไม่ได้สลับแบบเจ้าพวกแซนกีฟนะคือแบบมันสลับแล้วสลับแล้วมาทำ damage เลยนะครับผมแต่แซนกีฟมันไม่มี damage นะฮะโอ้โหนี่ครับผมนี่เห็นไหมฮะโอ้ย combo โหดเลยครับผมสำหรับ เอ่อเอเลนนะครับผมเจมเมอร์นะครับผมโอ้โหแล้วก็เมริโอดัสอะไรพวกนี้นี่ครับผมโอ้โหต้องมีเลยฮะจังหวะนี้เรียบร้อยกันไปนะครับผมชนะนะฮะโอ้โห มาขึ้นมามาสามแล้วเดี๋ยวก็ ก็เดี๋ยวสัปดาห์นี้ก็คงได้กลับไปอยู่ที่จุดจุดเดิมของเรานะครับแค่ลงมาพักผ่อนนะครับผมในลีกนี้ดูกันบ้างนะฮะก็จะได้รีวิวตัวละครแบบเต็มตัวเลยนะครับผมอืม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับการรีวิวตัวละครเจ้าเอเลนนะครับผมผมมองว่ามันเป็นตัวที่เอ่อโกงเกรียนมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ไม่อยากจะพูดครับมันโกงจริงๆเลยนะครับผมก็โอเคครับผมยังไงวันนี้ LUNGYUT ก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะถ้าเกิดชอบคลิปรีวิวตัวละครเกม LINE Rangers แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNGYUT Channel ด้วยนะครับผมถ้าเกิด น้องๆชอบก็อย่าลืมด้วยนะครับบ๊ายบาย